จะได้แต่งแล้วโบ
ว่างอยู่ว่างอยู่
ไหนๆก็พูดโลกสองใบ ถ้าสมมติสมมติวันหนึ่งเราต้องเจอเหตุการณ์โลกสองใบเราจะทำยังไงคะ เราจะบอกแฟนเรายังไง
อะไรอะไร
อ้าว
อ๋อ
อ้าว
ก็ก็ไปเถอะ ก็ถ้าแบบรู้สึกว่าใจมันไปแล้วก็ไปเลย หนูไม่ยื้อ
เราสายปล่อยวางเลยเหรอ
ปล่อยปล่อย เพราะว่าถ้าใจหนึ่งอ่ะ มันมีคนอื่นแล้วอ่ะ แปลว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาไม่ได้แบบ happy กับเรา แต่ว่าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาขาดอยู่คนนั้น เติมเต็มแล้ว อ่ะพอ bye bye หาใหม่
พอเลยใช่ไหมโบ
หาใหม่ไม่ยากค่ะ พี่เล็กอ่ะ ไม่มีหรอก พี่เล็กก็ไม่มีหรอก โบก็ไม่มีเหมือนกัน แต่ว่า อย่ามีเลย แต่ว่าเรื่องแบบนี้มัน มันมันพูดไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องอนาคตสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าใช่ก็แต่ง สุดท้ายแล้วแต่งแล้วไม่ใช่ก็เยอะแยะ